สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ปากทาง นะครับ บ้านหนองงอม นะครับบ้านหนองงอม หมู่สองตำบลหัวช้าง สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดครับ นี่ก็คือรถหล่อๆ จอดอยู่กลางทุ่งนาหน้าหมู่บ้านครับ ภารกิจของทีมรถดำเมือง สาเกตนครครับ วันนี้ รวมตัวสายบุญ ช่วยบ้านไฟไหม้ครับบ้านของนาย ประวัติคันทัพไทยนะครับ ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ โดยการนำของเสียเนตร รถบรรทุกครับวันนี้มีแต่หล่อๆเลย มีแต่แจ่มๆทั้งนั้นเลย สายบุญอิฐหินปูนทรายครับ นอกจากนั้นก็จะมี เก๋งกระบะมอเตอร์ไซค์ครับเข้าไปข้างในแล้วตอนนี้ เนื่องจากว่าข้างในนั้นค่อนข้างแคบ นะครับปากทางอยู่ตรงนี้แหละ
นั่นเขา ชื่อน้ำแข็ง
นี่ก็คือเสียแบงค์นะครับกับ YouTube อ่า อะไรนะ
เธอดัมซิ่งออนทัวร์ครับ
อินเตอร์ดัมซิ่งออนทัวร์
อ่า
หมอลำซิ่งหมอลำซิ่ง
วันนี้มีสองช่องทางให้ดู
เอาสองช่องทางบ่
อ่าสองช่องทาง
ช่องไหนบ้าง
อ่ะ
ช่องหยัง
มีมีเจ้าก็มีช่องตี๋เล็กอ่าเสียตีไม่มาวันนี้เสียตีไม่มา
เออ สองกล้องนี่กล้องไหนบ้างเนี่ย
เอาอันนี้อันนี้เป็นเพจครับ
อ๋อ เอาเพจกับ YouTube นี่ก็ลง
เหมือนกัน
ใช้คนละเครื่องเลยบ่
ก็ ใช้คนละเครื่อง
อ๋อ ไม่เหมือนเราได้เราใช้เครื่องเดียว
อืม
สี่ สี่ช่องทางเลยนะ
นะ สี่ช่องทางเลยพี่ตี
สี่ช่องทางเครื่องเดียวเลย
ใช่หรือเปล่า ในกระเป๋านี่อย่าให้เหลานะ
ทำไมวันนี้เจ๊ดูน้อยๆ
ก็คือทางบุรีรัมย์เล่นว่าพี่ตี
ผู้สาวผู้สาวทักครับผู้สาวทัก นั่นผู้สาวอ่ะลูกรอวนอพนะ
นี่ครับทางเข้าครับ มาตรการเข้มข้น
ผู้สาวอ่ะลูกรอวนอพนะ
อันถ้าถ้าใส่แอลกอฮอล์แล้วมันสิบ่ค่อย
ลงลงอินหรอบอก
ให้เพิ่นวัดก่อนจังใส่แอลกอฮอล์แม่คน
เอาอีดลงเหรอ
ลงหลายคนหลายคน
ลงหรอครับ
เอาเสร็จแล้ว
บ่ติด
เดี๋ยวมาของเขาจะหก
มีอุณหภูมิน้ำมูบัดนี้ก็ได้เขา
พี่ตีเพราะมันบอกเอาอันหกหลอดเขาครับ
จักเดียว โอ้โหแคบเลย แคบมากครับ
คุยหางไหนลงหางสายเลย
หก หกล้อสิบล้อเข้ามาเนี่ยเราจะไม่ได้รื้อบ้านอีกหลังหนึ่งบ่
สิบล้อเขาบ่
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ครับ
มีน้ำบริการด้วย ขอบคุณครับผม
ไปไปขุนอิฐแมว
เข้าไปยังไง
นี่บ่อจุดจุดบ้านไฟไหม้
ครับนี่แหละครับ ตรงจุดตรงนี้นะบ้านบ้าน
อ๋อที่เขาถมดินไว้นี่ก็คือ
ที่เอา
บ้านหลังเดิม
ใช่ครับหลังเดิมที่ว่า เสียเนต มาบริจาคไว้ก่อน
อืม
น่าจะสิบเที่ยว แล้วก็เขาค่อยรวบรวมเงินจาก กู้ภัย อีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้รถไถกำลังปรับพื้นที่ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เอาดินมาเทไว้ครับแล้วก็ ยังไม่ได้ปรับพื้นที่ครับคูโบต้า เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์
เดี๋ยวแม่เอาจักยงหัวเจ้า
นี่ครับ อิฐครับอิฐ พื้นที่ทางเข้าค่อนข้างแคบครับก็ต้องทยอยกันเข้ามา เจ้าของบ้านแล้วคนไหนเนาะแบบนี้ บ้านของนายประวัติครับ แต่ไม่รู้นายประวัติคนไหน นี่ครับ ตอนนี้ ชาวบ้านก็มา ช่วยกันลงอิฐ
ไปเยี่ยนแขวแมคโครว่าเนี่ยสารปั่นปั่นเขาเลยบ่
นี่อีกสองกระบะ นะครับรอคิวลงอยู่ ทีมงานพรทวีทรัพย์ เทนออดิโอร้อยเอ็ด อ้าวเรียบร้อยครับ ป๋าบ้านนี่มีคนอยู่จะคนป๋า
อ๋อบ้านที่ไฟไหม้บ่
แมนครับ
อ๋อมี สองคนครับ
สองคน
ครับ
ตากับยาย
น้องพี่กับน้อง
อ๋อพี่กับน้อง
สาว
ครับห้าง
บ่มีบ่มีลูกบ่มีเมีย
บ่มีเมียครับ
อ๋อ
มีอยู่หรอกว่าเลิกกัน
เลิกกัน
สาเหตุที่มันเกิดไฟไหม้นี่เกิดจากอะไรป๋า
ไฟฟ้าลัดวงจร
ไฟฟ้าลัดวงจร มีคนเป็นอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
ปลอดภัยทั้งคู่เนาะ
ครับ เพราะว่าตอนไฟไหม้ เจ้าของบ้านไม่อยู่ไปที่อื่น บ้านข้างเคียง
เป็นคนเห็นเหตุการณ์อ๋อ
ตัวตัวพี่ชายนอนอยู่ใต้
ใต้ถุน
ใต้ถุนบ้าน
ครับ
น้องสาวนอนอยู่บนบ้านแต่ตอนไฟไหม้น้องสาวไม่อยู่ อยู่แต่พี่ชายแล้วหลับแล้วบ้านข้างๆเป็นคนตะโกนบอก อยู่ข้างล่างมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งไม่กล้าเข้าไปเอาออก
ก็คือไหม้หมดเลย
หมดเลยข้างหลังข้างหลัง เราด้วย
เป็นบ้านสองชั้นใช่ไหมป๋า
บ้านชั้นเดียว
ชั้นเดียว
บ้านไม้
บ้านไม้ชั้นเดียวอย่างเงี้ย
อ๋อแบบนั้น
ครับ
ใต้ถุนใต้ถุนเป็นใต้ถุนโล่งอ๋อ นู่นครับแบบหลังนู้นครับ
เอาเอวออกเจ้า
อ้าวเทนออดิโอครับ ถอยยาวไปลงอิน
เดี๋ยวให้พี่ตีโบกรถให้ให้พี่ตีโบกให้เขามัน
ฮะ
เพิ่นเอาล่องหนี
ไว้ใจหรือเปล่าจะให้โบกรถเนี่ย
เดี๋ยวพี่ตีโบก ตีโบกไม่ธรรมดา ช่วยกันช่วยกัน
เห็นกล่องก็ซื้อได้เลยมั้ง
สร้างภาพแน่จังน้อยมาสิ
ครับแม่
ผมว่างานนี้มีดีแล้วพี่
เหลือแต่ห้องน้ำ
งานนี้
บ้านโดนไฟไหม้เหลือแต่ห้องน้ำ นี่ครับซากหลังคารถโดนไฟไหม้ครับ อะ ตอลั่นดิ โอ้ ท่อลั่นท่อลั่น ทีมงานพรทวีทรัพย์ นะครับ นี่ครับไม้ ไม้สองแผ่นยาวๆร่องรอยโดนไฟไหม้ครับ กระบะลั่นขนาดนี้หกล้อจะลั่นขนาดไหนนี่ เอาปูนมาแล้วครับปูน ปูนไว้ใต้ถุนบ้านครับบ้านข้างๆ นี่ครับเคลียร์พื้นที่แล้วครับ นี่ครับเนื่องจากทางเข้านี่ค่อนข้างแคบ นะครับ ก็ต้องใช้ฝีมือนะครับ หกล้อ เดี๋ยวไปเอา รถมาลงปูนก่อน ที่จอดนี่อยู่ฝั่งตรงข้ามครับ คนละฟากถนน นู่นแหละครับ ตอนนี้เอาปูนมาครับ เก้าถุง
ขอแค่คิดก็
เว้ยเอามาเข่านี่นะ
คันหาล้อเขาได้ยื่น
แบงค์มาเข่านี่นะเนี่ย
เพราะใดเนี่ยวันนี้
สองไว้ให้เอาผู้เดียว วาย วายเยอะ ก็แล้วเสียมาเสีย
ทางเข้าค่อนข้างแคบก็ทยอยกันเข้ามาแล้วครับ
มามาถอยถอย
แต่ว่าทำเห็นดีแล้วยังเห็นของ
เขาจะว่าถือเป็นตะกล้องนะถือเป็นเรื่องของคุณน่ะ เอานั่นลงแล้วบ่นั่น
มีน้ำแข็งไป
บ่มีเดี๋ยวจะมาจอดนี่หรอกนี่จะมาจอดนี่ ปูนแล้วก็น้ำดื่มครับ ค่อยๆทยอยกันเข้ามา ด้านหลังนี่ก็รถไถครับปรับพื้นที่อยู่ เดี๋ยวเอารถไปจอดก่อนนะครับ แล้วก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตอนที่ หกล้อนะครับพร้อมที่จะเข้ามาเท ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ